สวัสดีครับ มาพบกันกับกกม.เกรียงกมลกันอีกแล้วนะครับ จาก EP ก่อนหน้านี้ที่ผมพาทุกๆคนไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูงกันมาแล้วนะครับ เพื่อจะชมว่า 10 ชนเผ่าทางภาคเหนือมีชนเผ่าอะไรบ้างนะครับ สัปดาห์นี้หรือ EP นี้ผมก็จะพาทุกๆคนไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ชาวเขากลางแจ้ง เพื่อชมบ้านของ 10 ชนเผ่าว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรกันนะครับ ว่าแล้วก็ตามผมไปชมเลยครับ โดยทางเข้าพิพิธภัณฑ์ชาวเขากลางแจ้งนั้นมี 2 ทางนะครับ ทางที่ 1 คือด้านที่มีประตูรูปปั้นช้างนี่นะครับผม โดยประตูนี้นะครับเป็นประตูใหญ่แต่ว่ามีที่จอดรถนิดเดียวครับ ก็เปิดทำการตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับ โดยผมจะพาทุกคนเริ่มชมที่ประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยเราขับรถอ้อมมาตามหนองฮ่อนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ครับด้านหน้า สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องกกม.เกรียงกมลอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาไปที่ไหนตามมาดูครับทุกคน ภายในบริเวณนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะครับ มีที่สำหรับจอดรถมากมายครับทุกคนสะดวกสบายครับ ภายในบริเวณพิพิธภัณฑ์ชาวเขากลางแจ้งนั้น ก็จะเป็นการจัดแสดงบ้านของแต่ละชนเผ่า 10 ชนเผ่านะครับ โดยผมจะพาทุกๆคนมาชมบ้านของชนเผ่าแรกของเราก็คือลาหูครับผม สังเกตจากน้ำเต้าครับ เพราะว่าชาวเผ่าลาหูมีตำนานว่าเขาเกิดมาจากน้ำเต้ากันครับผมทุกคน หลังแรกเป็นของชนเผ่าลาหูนะครับผม เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยก็จะมีการยกบ้านสูงขึ้นนะครับ มีระเบียงชานบ้านนะครับ แล้วก็ผนังทำจากฟากไม้ไผ่มุงคานะครับผม แล้วก็อาจจะมีบ้านชั้นเดียวเล็กๆ เหมือนด้านข้างข้างหลังนั่นนะครับผม ผมเคยไปเห็นบ้านของจริงมาแล้วนะครับของชาวลาหู ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นสร้างจากไม้ไผ่กันนะครับ แต่ตรงนี้เป็นไม้แป้นไม้เสานะครับ หน้าสามอะไรกันเนี่ยฮะ แต่ของจริงที่ผมเคยเห็นเนี่ยเป็นพื้นฟากเลยครับ เสาก็เป็นไม้ไผ่ครับผม ก็อยู่กันได้นะครับ ครับเรามาดูหน้าลาหูกันครับ
อืม ไม่ใช่คนไทย
<laughs> ชาวลาหู ถัดจากบ้านของชนเผ่าลาหูก็เป็นหมู่บ้านของชนเผ่ากะเหรี่ยงครับ เป็นไปตามในภาพเลยครับ คล้ายๆกับของชนเผ่าลาหูเลยครับทุกคน เอ๊ะ เลี้ยงตัวอะไรไว้ด้วยครับ มันคือหมูคุโรบุตะนั่นเองครับ แล้วก็มีคุณยายครับนั่งอยู่ข้างล่างด้วย คราวนี้เราก็ขึ้นมาชมดูว่าข้างบนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็กั้นห้องด้วยฟากเหมือนกันนะครับผม ประดับประดาไปด้วยรูปภาพนะครับ ขอเดินย่องเข้าไปดูในห้องสักหน่อยนะครับ โอ้โห มืดครับผมกล้องผมส่องอะไรไม่ค่อยเห็นแต่ก็เป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ของชนเผ่าเขานะครับ เป็นบ้านตัวอย่างที่ดูแล้วก็น่าอยู่ดีครับ สวยงามครับผม มาชมบ้านตัวอย่างของชนเผ่าต่อไปกันครับ เป็นของชนเผ่ามาลาบาลีครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชนเผ่าผีตองเหลืองครับทุกคน ในป้ายที่แนะนำนี้นะครับ เขาจะบอกว่าชนเผ่าผีตองเหลืองหรือมาลาบาลีเนี่ยนะครับ เมื่อถึงฤดูการเล่ร่อน เพื่อเข้าป่าไปตีผึ้งเนี่ยครับ หรือล่าสัตว์เขาก็จะย้ายกันทั้งหมู่บ้านครับ ก็จะเป็นเพิงตั้งมีใบตองคลุมด้านข้างนะครับ แล้วนอนตะแคงเอาหูแนบพื้น เอาไว้ฟังเสียงสัตว์ หรือคนหรือศัตรูที่เดินผ่านมานะครับ และจะย้ายก็ต่อเมื่อใบตองนั้นแห้งแล้วนะครับ เราจึงเรียกชนเผ่ามาลาบาลีว่าผีตองเหลืองครับ ส่วนบ้านตัวอย่างนี้น่าจะเป็นบ้านที่พักอาศัยของชนเผ่า ช่วงระยะเวลาที่ไม่ใช่ช่วงล่าสัตว์หรือต้องออกเล่ร่อนหาของป่ากันนะครับผม น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมคิดเองเลยครับผม ระหว่างทางเดินไปชมบ้านของชนเผ่าอื่นนั้น ก็จะมีป้ายแนะนำกิจกรรมหรือความเป็นอยู่ของชนเผ่าต่างๆ เป็นระยะระยะนะครับ หลังต่อไปเป็นของชนเผ่าขมุครับผม ป้ายแนะนำนะครับบอกว่าบ้านเรือนเนี่ยสร้างด้วยไม้ไผ่ ยกเว้นเสาและขื่อรองรับหลังคาใช้ไม้แผ่นประกอบ หลังคาใช้ใบจาก ฝาบ้านใช้แฝก ปัจจุบันชาวขมุมีฐานะดีขึ้นจึงเปลี่ยนจากไม้ไผ่เป็นไม้แผ่น ใต้ถุนบ้านจะเป็นที่เก็บฟืนและเลี้ยงสัตว์ เช่นไก่หมูเป็นต้นนะครับ บริเวณจันทันใช้เป็นที่เก็บของ เช่นตะกร้าอาหารแห้งกับดักสัตว์ เมล็ดพันธุ์พืช และสิ่งมีค่าอื่นๆนะครับ เอกลักษณ์ของชนเผ่านี้ก็คือการดูดเหล้าจากไหพร้อมๆกันครับ ดังคำว่าเราจะเมาไปพร้อมๆกันครับ ถัดจากบ้านของชนเผ่าขมุ ก็จะเป็นบ้านของชนเผ่าม้งครับ ลักษณะบ้านของชาวม้งจะปลูกเป็นหลักแหล่งไม่อพยพย้ายถิ่นฐานบ่อย ส่วนใหญ่ใช้วัสดุจากธรรมชาติ ส่วนตัวบ้านปลูกคล่อมอยู่บนพื้นดินที่ทุบแน่น วัสดุส่วนใหญ่ใช้ไม้เนื้ออ่อน ผนังกั้นระหว่างห้องหรือบ้านใช้ไม้ไผ่คลี่เป็นแผ่น มุงหลังคาด้วยหญ้าคาหรือใบจาก ส่วนเสาจะเป็นไม้เนื้อแข็ง แปลนเป็นแบบง่ายๆ ตัวบ้านไม่มีหน้าต่าง เนื่องจากอยู่ในที่อากาศหนาวเย็น กลางบ้านจะเป็นที่ทำงาน เข้าไปในสุดด้านซ้ายจะเป็นเตาไฟใหญ่สำหรับทำอาหารเลี้ยงแขกจำนวนมาก และเอาไว้ต้มอาหารหมู บางบ้านจะมีครกไม้สำหรับตำข้าวเปลือก ฝั่งซ้ายของบ้านมักจะกั้นเป็นห้องนอนของพ่อแม่กับลูกดังในภาพเลยครับทุกๆคน ครับผม จากบ้านม้งนะครับ เราเดินทางกันต่อครับ ระหว่างทางก็จะมีป้ายแนะนำกิจกรรมประเพณีของชนเผ่าต่างๆ อยู่เป็นระยะระยะให้เราแวะอ่านครับ หลังต่อไปเป็นของชนเผ่าลีซู หรือที่เราเรียกกันว่าลีซอนะครับ จากตัวอย่างบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านชั้นเดียวมุงคา บ้านจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมและมีทางเข้าออกอยู่ด้านหน้าเพียงด้านเดียว ไม่มีหน้าต่าง ผนังบ้านกั้นด้วยไม้ไผ่หรือฟากนะครับ อันแน่มีสามสาวมารอต้อนรับ พร้อมคุณป้าคุณน้าด้วยนะครับ ภายในบ้านตัวอย่างนี้ก็มีการแบ่งกั้นห้องสองด้านครับผม มุงคา และมีเตาไฟอยู่ภายในบ้านด้วยครับทุกคน ก็ไม่มีหน้าต่างและไม่มีห้องน้ำเหมือนเดิมครับ เราไปดูหลังถัดไปกันครับ หลังต่อไปเป็นของชนเผ่าถิ่นนะครับ ลักษณะบ้านของถิ่นเป็นเรือนยกพื้นสูง มักตั้งเรือนอยู่ในบริเวณพื้นดินที่ลาดเอียง หรืออยู่บนสันเขา หลังคาหน้าจั่ว หลังคาจะคลุมตัวเรือนทั้งหมด ฝาผนังมักทำด้วยไม้ไผ่สาน ขัดแตะ พื้นเรือนเป็นแผ่นไม้จริงหรือฟากไม้ไผ่ แล้วด้านล่างเอาไว้เลี้ยงสัตว์ครับ ถัดจากบ้านชาวถิ่นมาก็เป็นของชาวเผ่าลัวะครับ แต่ว่าบ้านตัวอย่างของชาวลัวะเนี่ยนะครับ ในพิพิธภัณฑ์นั้นพังไปแล้วนะครับผม ก็คงต้องอาศัยรูปภาพจากป้ายเนี่ยให้ทุกๆคนชมแทนนะครับ ลักษณะบ้านเรือนของชาวลัวะนะครับ อดีตนิยมสร้างบ้านยกพื้นสูง หลังคาจะมีกาแลสลักไขว้กันเป็นหน้าจั่ว หลังคามุงด้วยใบตองตึงนะครับ กั้นห้องแยกเป็นสัดส่วน ปัจจุบันจะมุงด้วยกระเบื้องหรือสังกะสีแบบคนไทยภาคเหนือทั่วไป จะตั้งบ้านอยู่บนสันเขาและแนวยาวตามสันเขา บ้านของลัวะส่วนมากทำจากไม้ไผ่ โดยใช้ไม้ไผ่สานเป็นฝาผนัง และมุงหลังคาด้วยหญ้าคาหรือใบตองตึงครับ บ้านหลังต่อไปเป็นของชนเผ่าเมี่ยน หรือที่เราเรียกว่าเย้านะครับ เย้าก็จะแต่งกายเหมือนคุณยายตรงนี้เลยครับ สวมแว่นตารอขายของแล้วครับผม เมื่อเดินเข้าไปนะครับ จะพบว่าผังบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยม ติดกับพื้นไม่ยกสูงนะครับ เดินเข้าไปปุ๊บ เราจะต้องพบศาลบรรพบุรุษหรือหิ้งผีอยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้าเลยนะครับ ภายในบ้านจะไม่มีหน้าต่าง มีการแบ่งแยกย่อยเป็นหลายๆห้อง บางหลังอาจมีครกกระเดื่องอยู่ภายในบ้านด้วยนะครับ และสังเกตเตาไฟของชนเผ่าเมี่ยนหรือเย้า ลักษณะเหมือนกับเตาไฟของชนชาติจีนเลยครับทุกคน จะแตกต่างจากเตาของชนเผ่าอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดครับ บ้านของชนเผ่าสุดท้ายคือบ้านของชนเผ่าอาข่าครับ สังเกตดูนะครับว่าบ้านอาข่าเนี่ยจะมีรถยนต์จอดอยู่หน้าบ้านครับ แฮ่มุกครับผม รถผมเองครับทุกคนครับ จอดอยู่หน้าบ้านตัวอย่างของชนเผ่าอาข่าครับผม สังเกตบ้านของชาวอาข่านะครับ จะมีหุ่นไม้แกะสลักชายหญิงอยู่ตรงประตูชัยเข้าบ้านของพวกเขานะครับ บ้านของชาวอาข่ามีลักษณะยกพื้นสูงจากพื้นดินประมาณ 1 เมตร มีบันไดเชื่อมต่อระหว่างตัวบ้าน สร้างด้วยไม้ไผ่ มีเสาไม้เนื้อแข็ง ฝาบ้านทำด้วยฟากไม้ไผ่ หลังคามุงด้วยหญ้าคา ภายในแยกเป็นห้องนอน และส่วนทำอาหารเป็นสัดส่วนแยกออกจากกันอย่างเห็นได้ชัดครับ
ครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง กกม. เกรียงกมลด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ